ขอเจริญพรทุกท่าน วันนี้เมื่อเผาศพที่วัด คนก็จะไปแหงนมองปล่องเมรุ เมื่อเห็นควันไฟลอยพวยพุ่งออกจากปล่องเมรุแล้ว คนก็จะมีความเชื่อตามโบราณว่าถ้าควันไฟลอยไปสูงวิญญาณจะไปสวรรค์ ถ้าควันไฟลอยลงต่ำวิญญาณจะลงนรก อาตมาไปมองปล่องเมรุที่มีควันออกมาแล้วไม่ทราบว่าวิญญาณจะไปสวรรค์หรือนรก อาตมารู้แต่เพียงว่าถ้าควันไฟลอยผ่านหลังคาวัด เขม่าวควันจะตกบนหลังคาวัด และเกลอะกลังอยู่หลายเดือนตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาหกเดือนเต็มๆ ที่หนึ่งศพจะฉีดฟอร์มาลีนซึ่งเป็นน้ำยาฉีดศพเป็นสารเคมี ฉีดเข้าไปหนึ่งศพก็สามขวด ในวัดชนบทเดือนหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณสามศพสามสามเก้า เก้าขวดในสารฟอร์มาลีนที่ถูกไฟเผาหนึ่งเดือน และตั้งแต่พฤศจิกาถึงเดือนเมษาก็เป็นเวลาหกเดือน เก้าหกห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ขวดสารเคมีที่ถูกไฟเผาและลอยขึ้นไปตกมาเกลอะกลังอยู่บนหลังคาวัดเต็มไปหมด พอปลายเดือนเมษาหลวงตา ก็หยิบไมค์ประกาศบอกอ้าวสามเณรฝนตกแล้วลูกกลิ้งโอ่งมารอน้ำเก็บน้ำไว้ฉันแล้วลูกน้ำสะอาดดี อาตมาไม่ทราบว่าเราจะช่วยคิดต่อกันอย่างไร ถ้าหากว่าวันนี้จะบอกกับสังคมว่าถ้าวัดไม่ได้บริหารจัดการน้ำที่อยู่บนหลังคาและรอน้ำเก็บไว้ฉันไว้ใช้ ก็บอกเลยว่าวัดเป็นฟรีแลนซ์เป็นสถานที่ที่เป็นส่วนกลางระหว่างบ้านที่ติดอยู่รอบๆขอบเขตของวัด เมื่อวัดเป็นฟรีแลนซ์เป็นสถานที่ที่ทุกคนเข้ามาทำสาธารณประโยชน์ได้ การบริหารจัดการเรื่องความสะอาดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่วัดควรจะต้องทำ และชุมชนก็มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ทั้งการคัดแยกขยะในวัด ทั้งเรื่องของการบริหารจัดการเผาศพ บางวัดมีกำลังทรัพย์มากพอก็เปลี่ยนจากเมรุธรรมดาไปเป็นเมรุแบบไร้ควัน ก็ต้องอนุโมทนาบางวัดกำลังทรัพย์ไม่พอหรือว่าไม่ได้อยู่ในชุมชนใหญ่ ก็อาจจะยังไม่ได้ทำอย่างนี้ก็คงไม่ว่ากันหรือว่ากันไม่ได้ ดังนั้นจึงได้กล่าวกับทุกท่านวันนี้ว่า ถ้าหากว่าเราคิดจะทำบุญใหญ่ คือการร่วมสร้างฟรีแลนซ์สถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ คือวัดให้เกิดการสมดุลที่สุดในร่วมด้วยช่วยกัน บริหารจัดการมลภาวะในวัดก็จะเป็นการดี จึงขอฝากไว้ด้วยความหวังดี เจริญพร